สวัสดีค่ะ พบกับช่องบริษัทพรวิทยาเซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมารีวิวนี่เลยค่ะ เป็นปฎิทินบล็อกไม้นะคะ ถือว่าเป็นสื่อการเรียนการสอนสำหรับน้องๆหนูๆได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เขาคือปฎิทินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะคะ ว่าเขาใช้งานกันยังไงนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกไม้นะคะ เป็นไม้เบาๆนะคะ ไม่หนักนะคะ ก็จะมีชุดนี้นะคะ ก็จะมีชิ้นไม้อยู่ด้วยกันถึง หก ชิ้นนะคะ แบบนี้ ชิ้นที่หนึ่งก็จะเป็นบล็อกสำหรับเอาไว้ใส่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นสามบล็อกแบบนี้นะคะ ไม้เบาๆนะคะ ไม่หนักค่ะ เหมาะกับเด็กๆนะคะ ถือว่าเป็นสื่อการเรียนการสอนสำหรับเด็กๆนะคะ ก็คือ เป็นการฝึกคำศัพท์ด้านของภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ของเดือนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง เดือนนะคะ ตั้งแต่มกราถึงธันวาเลยนะ แบบนี้นะคะ สำหรับน้องๆนะคะ ที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ อันต่ออีกอันนึงนะคะ ก็จะมีบล็อกไม้แบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ก็น้ำหนักเบานะคะ ไม่หนักค่ะ ก็จะมีตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า ให้นะคะ เป็นการฝึก นับตัวเลขด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ฝึกน้องๆได้เลยนะคะ อันนี้เดือนนี้เป็นเดือนพฤษภาใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษก็คือเมนะคะ เราเพียงแค่หันเมภาษาอังกฤษออกมาด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เราก็หาเลขสามมาใส่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ให้น้องๆฝึกทำนะคะ นี่เป็นสื่อการเรียนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะ ฟรีวันแล้วก็เมภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนใช่ไหมคะ พรุ่งนี้แหละจะเปลี่ยนวัน จะเปลี่ยนเดือนเปลี่ยนวันด้วย เป็นจูนนะคะ เราก็พลิกมาแบบนี้เลยนะคะ ให้จูนมาอยู่ด้านหน้านะคะ เลขศูนย์มาใส่เป็นวันที่หนึ่งแล้วนะคะ ให้น้องๆฝึกเปลี่ยนแบบนี้เลยนะคะ นี่คุ้มมากๆเลยนะ ซื้อชิ้นหนึ่งนี่คือใช้ได้แบบนานเลยนะคะ อันนี้เพียงชุดละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลย อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวแบบต่อมาค่ะ อันนี้นะคะเป็นแบบที่สองนะคะ แบบนี้ก็จะเพิ่มวันให้ด้วยนะคะ คือเขาจะเพิ่มวัน ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะคะ เป็นบล็อกไม้ เป็นบล็อกไม้แบบ ไม้เบาๆค่ะ ไม้อัดหรือเปล่า คือเบามากๆเลย เด็กถือได้แบบ ไม่หนักนะคะ เหมาะกับเด็กนะคะ แล้วก็ มีวันแล้วก็มีเดือนให้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะมีตั้งแต่มกราถึงธันวาเลย สิบสอง เดือนนะคะ ด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีวันที่ให้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นการฝึกนับตัวเลขได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะคะ วิธีการใช้งานค่ะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เราก็แค่เอาเลขสามมาไว้ด้านหน้า แล้วก็เลขหนึ่งแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ เอาเดือนมาใส่ค่ะ ก็คือเดือน พฤษภาก็เป็นเมนะคะ เอามาใส่แบบนี้เลย ฝึกให้เด็กๆใส่นะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็ วันใช่ไหมคะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ ก็เป็น Thursday นะคะ แบบนี้เลย ฝึกให้น้องๆเอามาใส่แบบนี้นะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ สามารถเอาไว้ตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะ ฝึกเด็กๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม้น้ำหนักเบานะคะ เด็กๆสามารถหยิบจับได้นะคะ คือไม่หนักนะคะ เหมาะกับเด็กค่ะ อันนี้เซตนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซื้อครั้งเดียวใช้ได้นานถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ